ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีแม่ๆค่ะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีทุกท่าน ค่ะแม่ควานก็มาตัดอ้อยนะคะ ค่ะก็มีค่ะเขาให้อ้อย พากันมาตัดค่ะวันนี้นะคะ ค่ะรกมากๆเลย ค่ะมีแต่หมามุ้ยนะคะรกมากเลยค่ะ พ่อควานก็ดึงอ้อยนะคะ ค่ะหมามุ้ยเยอะคัน <laughs> ค่ะพ่อควานบอกว่า คันมากเลย ค่ะนี่ก็เป็นป่าอ้อยนะคะที่ค่ะรกจริงๆค่ะแม่แม่จ๋า ค่ะเลยค่ะลงคลิปนะคะว่าวันนี้ไปทำอะไรค่ะวันนี้ก็มาค่ะพากันมาตัดอ้อยนะคะ แถวนี้ก็รกมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นป่าอ้อย ป่าอ้อยแต่ก็ ค่ะคนก็ตัดบ้างแล้วค่ะก็เลย ค่ะเขาให้มาตัดเอาก็เลยมาตัดเอาค่ะแต่ว่ารกนะคะแต่ว่าก็สู้ เพราะว่าคนเขาไม่ตัดแล้วนะคะเพราะว่ารกมากเลยเขาไม่อยากตัดเอา ร้อนร้อนมากๆเลย ฝั่งนี้ก่อน อ่อนเนาะพ่อควาน เห็นนะคะ แดดร้อน ก็จะได้ให้มะลิกินนี่ค่ะบางวันก็ ค่ะจะพากันมาหาตัดแบบนี้นะคะตรงไหนที่เขาไม่เอาก็มาตัดบ้าง
หมามุ้ยหมามุ้ยก็มีด้วยหมามุ้ย
ค่ะตรงไหนที่ซื้อก็ซื้อค่ะแม่จ๋าดู รกจริงๆนะคะแถวนี้รกจริงๆค่ะแม่ ค่ะ
ทำไมหมามุ้ยมาแบบนี้
ค่ะหมามุ้ยเยอะ ค่ะคนก็ไม่เอานะคะเพราะว่าหมามุ้ยเยอะ ค่ะพ่อควานก็เลยมาตัดกับแม่ควานวันนี้นะคะ คันบางคนก็คันเขาก็ไม่ตัด ค่ะตรงไหนก็มาตัดได้หมดแล้วค่ะขอให้มีขอให้มีคนบอกให้มาตัดเอา ช้างก็ได้กินด้วย ค่ะแดดก็ร้อนนะคะ แดดร้อนมากๆเลยสู้ เดี๋ยวแม่ควานลงคลิป ค่ะก็ดูพ่อควานตัดไปเรื่อยๆค่ะ มะลิก็ได้กินอ้อยอันนี้แหละค่ะแม่ขาก็ได้ค่ะกินอ้อยค่ะที่มาหาตัดบางวันก็ ค่ะตรงไหนที่เขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาก็จะมาบอกให้แม่ควานไปหาตัดเอา ก็จะพากันมาแบบนี้แหละค่ะมาหาตัดเอาค่ะลกก็สู้เอาค่ะ ถึงรกแต่ว่าอ้อยก็ต้นสวยนะคะอ้อย อ้อยนี่ก็ต้นสวยมากเลย ถางเอาค่ะแม่แม่จ๋าถางเอาพ่อควานก็ถาง ค่ะร้อนก็ร้อน ร้อนไหมพ่อควาน ค่ะนี่ก็เป็นหมามุยเต็มเลยนะคะ ค่ะมีแต่หมามุยนะคะตรงนี้เยอะ คันนะคะไม่ใช่ว่าไม่คัน <laughs> ค่ะหมามุยนี่คัน ค่ะยิ่งเป็นลูกแล้วยิ่งยิ่งคันเลย นี่ค่ะนี่นี่เป็นลูกลูกหมามุยนะคะนี่โอ้คันนะคะนี่ ถ้าไปจับนี่คันพ่อควานบอกว่าคัน <laughs> โอ้ย ค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะ ค่ะถึงไม่เยอะแต่ก็ยังดีนะคะคือว่าช้างเราก็ได้กินด้วยค่ะมะลิก็ได้กินด้วย ลบก็สู้เอา เพราะว่าช่วงนี้ขาดแคลนจริงๆค่ะ ค่ะก็เป็นอ้อยสดค่ะช้างก็ชอบนะคะ เอาได้ไหมล่ะพ่อควาน ค่ะมีแต่เกาะหมามุ้ยเลยนะคะ เต็ม ค่ะนี่เป็นลูกเป็นลูกหมามุ้ยนะคะ นี่เป็นลูกค่ะโอ้คันนะคะ ถ้าถูกดีบางคนนี่แพ้เลยนะคะ อ่ะพ่อควานก็สู้ ถาง ค่ะนี่ก็คือกิจวัตรนะคะแม่ๆค่ะ กิจวัตรที่ค่ะเรา ค่ะมา ค่ะ ทุกวันมาหาหญ้าให้ช้างค่ะ ตรงไหนที่เขาไม่เอาหรือเราก็ไปขอค่ะ ขอซื้อเขานะคะ ค่ะ ตรงไหนที่เขาขายเราก็ไปนะคะไป ค่ะ เพื่อหาหญ้าไว้ให้ช้างของเราค่ะ ไว้ให้แม่มะลิ ค่ะ ตรงนี้รกค่ะ เขาเห็นหมามุ้ยก็ไม่กล้ามีใครอยากเอา <laughs> คัน ค่ะแม่ควานก็ค่ะลงคลิปค่ะ มาตัดหญ้ามาตัดอ้อย เอาได้ไหมล่ะหมามุ้ยเยอะ ค่ะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> ค่ะพากันมาตัดเพราะว่าค่ะ กลัวแดดร้อนแต่ก็ไม่พ้นนะคะ แดดร้อนเหมือนเก่า สู้ๆพ่อควานเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้ว ค่ะตรงนี้ก็เป็นป่าหญ้านะคะ เป็นป่าที่ ค่ะรกมากๆเลย พ่อควานก็ตัด ค่ะนี่ก็เป็นกองอ้อยอ๋อ ค่ะเดี๋ยวก็ค่ะยังไงก็ฝาก ค่ะช่องแม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะกลางวันก็จะพากันมาตัดหญ้าอย่างนี้ล่ะค่ะช่วงเช้านะคะ จนถึงเที่ยง ค่ะก็ ค่ะต้องมาแต่เช้าเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลย ค่ะนี่ก็ถนัด ว่ามาเช้าแล้วก็ยังร้อนนะคะ ค่ะฝากแม่มะลิช้างตกงานด้วยนะคะ ค่ะก็การเป็นอยู่ของคนเลี้ยงช้างค่ะแม่แม่จ๋า ค่ะก็การเป็นอยู่ของคนเลี้ยงช้างก็จะ มีกิจวัตรที่มาหาตัดหญ้าให้ช้างนะคะ ค่ะลำบากก็สู้ค่ะ ขอให้ช้างได้กิน ค่ะลกก็สู้ค่ะ ค่ะลกขนาดไหนหมามุ้ยขนาดไหนก็สู้ ค่ะ ก็ชีวิตคนเลี้ยงช้างก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ตัดหญ้าให้ช้างค่ะ ทุกเช้าค่ะ หรือค่ะ กว่าจะได้กลับก็ประมาณค่ะ เกือบเที่ยง กว่าจะได้กลับก็ประมาณเกือบเที่ยงก็มีนะคะ เพราะว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กิน <laughs> ค่ะอ่ะพ่อควานสู้ก่อนค่ะวันนี้ก็แม่ควานก็เลยลงคลิปนะคะ มาตัดหญ้านะคะ ให้มาตัดอ้อยนะคะ ให้ช้างตัดอ้อยให้แม่มะลินะคะ ค่ะ ก็ฝากแม่มะลิช้างตกงานไว้กับคุณแม่คุณพ่อผู้ใหญ่ใจบุญค่ะ พี่ๆใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็คือชีวิตการเลี้ยงช้างค่ะ ต้องค่ะหาหญ้าให้ช้างนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอ้อย มีอ้อยตรงไหนก็ไป มีหญ้าตรงไหนก็ไปค่ะ ค่ะ แม่ควานก็ค่ะ ขอจบ ฝากช้างตกงานช่องแม่มะลิด้วยนะคะค่ะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะขนอ้อยนะคะ ไปที่รถนะคะ ค่ะ ก็ฝากช้างตกงานด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าผู้ใหญ่ใจบุญพี่ๆใจบุญทุกท่านนะคะ ค่ะ แม่ควานขอจบคลิปนะคะ ฝากแม่มะลิไว้สักเชือกนะคะ ช้างตกงาน สวัสดีค่ะ